สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆดังนี้ วันนี้เวลา10นาฬิกา26นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสเส็จออกแทนพระองค์ณวังสุขโขทยัยพระราชทานพระวโรกาสให้ในายสระวงเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่44ขอนแก่นเกมส์เฝ้ารับพระราชทานไฝ่ประเิกเพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการ แข่งขันซึ่งจะจัดระหว่างวันที่22ถึง30มกราคม2568ที่สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่44ขอนแก่นเกมส<ล>จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเล่นกีฬาฝึกทักษะเพื่อพัฒนาสมรรถภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์มีจิตใจที่เปลี่ยมด้วยความมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัยมีวินยัยเสียสละและอดทนเป็นการยกระดับมาตรฐานทางการกีฬาภายในประเทศให้สูงยิ่งขึ้นดี Oh uh huh. เวลา11นาฬกา33นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสเสด็จไปศูนย์การทหารม้าค่ายอดิสรจังหวัดสบบระบุรีในการนี้ทรงวางผ่านพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นเสด็จไปอาคารประมลพลาสินทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในงานวันทหารม้าประจำปี2568ซึ่งศูนย์การทหารม้าค่ายอดีสรจัดขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและรำลึกถึงพระมหาวีรกรรมอันกล้าหาญและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทรงต่อสู้กับข้าศึกเมื่อวันที่4มกราคม2309ณบ้านพรานนกปัจจุบันคือพื้นที่อำเภออุท,ทยัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยได้ทรงม้าพร้อมด้วยทหารเอกคู่พระไทย4ีนายรวม5มา้าเข้าต่อสู้กับทหารเมียนมาที่มีมาถึง30มม้าจนทรงได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดทหารม้าจึงถวายพระเกียรติ และยกย่องให้ทรงเป็นบุรพาจารย์การรบบนหลังม้าและทรงเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้าถือเอาวันที่4มกราคมของทุกปีเป็นวันทหารม้าทั้งนี้ศูนย์การทหารม้ามีหน้าที่วางแผนอำนวยการกำกับการและดำเนินการฝึกศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการและกิจการของเหล่าทหารม้ารวมถึงดำเนินการวิจัยและพัฒนากำหนดหลักนิยมและจัดทำตำราในทางวิทยาการที่เกี่ยวข้อง ภายหลังทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสร็จแล้วสเสด็จออกณห้องทรงงานพระราชทานพระโวโรกาศให้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกผู้บัญชาการทหารบกและคณะเฝ้าถวายสิ่งของและอุปกรณ์เครื่องแต่งกายพร้อมด้วยเครื่องประกอบเครื่องแต่งกายนายทหารชัญยศพลเอกซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดกล้าโปรกะรหม่อมให้ในายทหารรับรชาชการและพระราชทานพระยศทหาร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลโทหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงดํารงตําแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทับ,บกอัตราพลเอกและประจานทร,รพระยศะเป็นพลเอกหญิงทั้งนี้ตั้งแต่วันที่31ตุลาคมพุทธศักราช2567 จากนั้นพนระราชทานพระวโรกาสให้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกผู้บัญชาการทหารบกนายทหารและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เฝ้าถวายพระพรชยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ8มกราคม2568 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันเป็นคุณูุปการต่อศูนย์การทหารม้าในด้านต่างๆทรงมีพระดําริให้จัดสร้างโรงฝึกขี่ม้าหลังคาสูงและปรับปรุงคู่มือวิชาการขี่ม้าให้ทันสมัยเพื่อยกระดับสู่ความเป็นสากลนอกจากนี้มีพระประสงค์ให้ผู้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรของโรงเรยียนทหารมา้าศูนย์การทหารมา้าเข้าทําการฝึกศึกษาดูงานและปฏิบัติงานจริงที่หน่วยม้าทรง ประจําพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานใจาการดอกไม้และตะกร้าสิ่งของเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหมอ่อมให้นางพาติมสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจโทพานุวัฒนธรรมาศ สิบตำรวจโทเจนวิทย์ิสถะและสิบตำรวจโทอิสไมเอลอาลมาดท,ที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายจุดชนวนระเบิดขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรสายบุรีตั้งด่านจุดต,ตรวจบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านกลาพอตำบลตระบะเตระพรอพอ,อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่สามกราคม2568แและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานี ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบตำรวจปัทพ,พงศ์เสียมไหมที่บาดเจ็บชากิการเดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีนับเป็นพระมหาการุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ทั้งสี่คนรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ Okay. ที่จังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลพงศุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจตรีกิติศักดิ์ด้วงเรืองที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายจุดชนวนระเบิดขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรสายบุรีตั้งด่านจุดตรวจ,รวจบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านกลาพอตำบลตรอพอนำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่3มกราคม2568และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์จังหวัดยะลานับเป็นพระมหาการุณาธิคุณแก่สิบตำรวจตรีกิติศักดิ์รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ที่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหมอ่อมให้หน,นายโชคณริงเกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจเอกคามินศรีประเสริฐที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานับเป็นพระมหาการุณาธิคุณแก่สิบตำรวจเอกคามินรวม ทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ <ST U ksi> องค์มนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมติดตามการดำเนินง,งานโครงการอนันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดน่าน วันนี้ที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสุริ i k ิ t พระบรมราชินีนาถบ้านศบคุณตําบลป่าคาอําเภอท่าวังผาจังหวัดนา่านนายภากรสุวรรณรัตองคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเชิญสิ่งของพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ประชาชนและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ มีเลขาธิการกอปอรอมูลนลิธิราชประชานุเคราะห์นพระบรมราชูปถัมภ์และคณะอนุกรรมการร่วมในพิธีประกอบด้วยเสื้อกันหนาวเด็ก มอบแก่เด็กในโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านศบขุน333ตัวและโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านเกอกบ้านจูน24ตัวถุงพระราชทานมอบแก่ประชาชนและผู้ปฏิบัติงานในพืนพ้นที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านศบขุน211ถุงและโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกอกบ้านจูน126ถุง โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าเสริกิจพระบรมราชินีนาถบ้านศพคุณดําเนินการสนองพระราชาำริของสมเด็จพระนางเจ้าเสริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรดินและป่าไม้พัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรและส่งเสริมให้มีส่วนร่วมจัดการทรัพยากรป่าไม้ ต่อต้านการลักลอบนำยาเสพติดเข้าพื้นที่ปัจจุบันประชาชนมีจิตสำนึกร่วมกันอนุรักษ์ป่าไม้เกิดการเรียนรู้ทำการเกษตรอย่างถูกวิธีปลูกหญ้าแฝกและทำนาแลกป่ามีอาชีพมั่นคงพึ่งพาตนเองได้ช่วงบ่ายเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยความมั่นคงสามหน่วยงานในพื้นที่อำเภอแม่จริมจังหวัดน่าน ได้แก่ฐานปฏิบัติการตำรวจตะเวนชายแดนบ้านสว่างตาบลหนองแดงฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านน้ำปี้และฐานปฏิบัติการตำรวจตะเวนชายแดนบ้านน้ำปูนตาบลน,น้ำพางองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน จากนั้นได้ติดตามการดำเนินง,งานโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำแหงอันเนื่องมาจากพระราชดำริตบนาบลน,นาน้อยอําเภอนาน้อยเป็นโครงการที่เกิดจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนก,กาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษมีสำนักงานกปรร,ร่วมกับกรมชลประธานสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสารรักษาและต่อยอดโครงการเพิ่มศักยภาพการกักเก็บน้ำให้เพียงพอกับพื้นที่การเกษตรที่เพิ่มมาก ้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่8มกราคม2568ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่7ถึง9มกราคม2568 พร้อมกันนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรสัมาทิฏฐิ ระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสารณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราช,ชก,กุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวันว,ร,วรีนารีรัตนราชกัญญาวันที่8มกราคม2568ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิสเสบียงบุญบันทึกเวลาการทําสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่7ถึง9มกราคม2568ทั้งนี้3 ามาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ